สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เมื่อคืนไปกินเลี้ยงมาครับผม มันเลยไม่ได้ไปใส่เบ็ดนะครับ วันนี้พี่หัสโทรมาบอกว่า ให้ไปดูปลาที่แกได้มาบอกโคตรใหญ่เลยแต่ละตัวครับ ไปดูว่าแกจะมาขนาดไหนเดี๋ยวไปบ้านแกครับ เบลเลอร์เบล่าเลยครับผมโอ้โหได้มา5 โลอ๋อเกินไปหัวหน้าไม่รู้แกไปใส่อยู่ไหนนะครับ ใส่มาเมื่อคืน ไปดูกัน ไปดีกว่าครับ ใส่ยังไงได้ตั้ง5 โล นั่นใครเอ่ยจรันเหรอ ดูครับ 5 โลจริงเปล่า ไปใส่อยู่ไหน ไปใส่อยู่ไหน ฮะ ใส่อยู่ไหนนี่ อ๋อเมื่อเช้าเห็นผมกลับมาจากซื้อของ บ้าน โอ้โหมันใหญ่แต่ โอ้ย เกินไปคุณนะโอ้โห ใช้นี่สองตัวเลยบ่
ฮะ
สองตัวเลยบ่
เออ
โอ้กี่คันนี่
แบบ50
50ไปกับใคร
ใส่ไก่รัน
รันได้ไหม
ไก่รันได้ได้น้อยไม่เช้าไม่ได้นี่ติดตอนเช้าได้นี่
นี่ ใหญ่นี่นะ
เออเนี่ย
อุ้ยเบ็ดไม่ฮักบ่
อืมเฮ้ยดวงใหม่แล้ว
ดวงใหม่
เออสูตรใหม่แล้ว
โอ้โหเบ็ดใหม่ดวงใหม่ โอ้ตัวไม่ถึงโลป่ะนี่
ตัวนี้8 ขีด
โอ้8 ขีดนี่ใหญ่ขนาดนี้เลย
อืม
อ๋อ
เสียงตีน้ำโอ้ยอย่างมันเลย
เสีย บ่ใส่ที่เดิมบ่
เออ
โอ้โห ใหญ่โคตรๆเลย
ไอ้ตรงที่ป่ากล้วยตรงนั้นน่ะ ก่อนถึงกอไผ่ใช่ไหม
เออ
เออก่อนถึงกอไผ่ไปเนี่ย นั่นแหละที่ว่ามันรุดวันนั้นใช่ไหมเออนั่นแหละ
เออ
ตัวนี้แหละเออ
ไอเนี่ยบ่ โอ้โห เมื่อคืนผมก็ไปกับเมียมาโอ้ไม่ได้ไปซ้ำ เสียดายจน
ไปใส่ทิ้งไว้ไง
บ่ไม่ได้ไปดูตอนคืนบ่
ไป
อ๋อ
เมื่อคืนได้มาสองตัว
แล้วพี่นี่ล่ะ
ไอ้รัน
พี่ใหญ่อะ
ไอ้ใหญ่ใส่นี่ที่เดิมมัน
ได้ตรงไหม
ได้ตัวเดียว
โอ้
5-6 ขีด
โหใหญ่ใหญ่โอ้มีแต่รุ่นสวยๆเลยมีตัวเล็กตัวเดียวเอง
อุ้ยหายากเลยรุ่นนี้นะ
นี่มันไม่มีเลยมันหายากเลยมันเหมือนมันมีแต่มันไม่กินเบ็ดไห่เลย
เออ
โอ้โหดึง
อันนี้มันปลาเก่าหรอกเนี่ย
อ๋อ
กี่ตัวตัวหนึ่ง
โอ้โหดึงมานี่แทบช็อกเลย โอ้โหทุกคนดู ป๊อดตัวละ120ไม่ต้องชั่งเลยนี่ โอ้ใหญ่มากครับ กินตั้งแต่อันนี้ โอ้โห ดีเบ็ดไม่หัก พันกอเข่าบ่เละเลยบ่
ไม่พัน
โอ้โห ไม่พัน เรียบร้อยครับ กิโลนี่ 5 โลบ่ นี่แค่นี้ 5 โล <laughs> โอ้ เกินไป เป็นเสบียง เป็นเหยื่อของพี่หัสครับ เป็นเหยื่อปูครับ นี่เห็นไหม เหยื่อปู ปูเล็ก แกจะจับไว้ตลอด แกหาเขียดไม่ค่อยเป็นครับ เวลาแกใส่เหยื่อปูแทน โจยกระนุยไปแล้วตัวหนึ่งครับ เขียดไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้โห นี่พี่น้องเหยื่อปู นี่ครับ เหยื่อปู หาจับตามริมตลิ่งครับ แม่
เราคิดยัง
สุดยอด สุดยอด อ่ะ เป็นไงทุกคน โคตรใหญ่ อลังการเกิน เหยื่อปูครับ ผมบอกแล้ว มันคลิปที่แล้ว ถ้าคัดไซส์ต้องใช้เหยื่อปูครับ เหยื่อปูล้วนๆ แกไม่เอาเขียดเลย แต่ว่าข้อเสียมันก็มีตรงที่ว่า ถ้าใครอยากได้แบบทันใจนะ ต้องใช้เหยื่อเขียด แต่ถ้าต้องใจเย็นหน่อย ไซส์ใหญ่นี่คือเหยื่อปูพี่น้อง อาจจะได้ไม่เยอะ อาจจะเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้ แต่ถ้าใหญ่จริงต้องใช้เหยื่อปูครับ ยิ่งตรงไหนมีดงไอ้ช่อนใหญ่นะ เหยื่อปูนี่การันตีพี่น้อง ผมไม่ได้ถ่ายรูปพี่หัส หน้าพี่หัสเพราะว่าแกเป็นคนขี้อายครับ ก็อันนี้ก็เลยใช้อันนี้แทน โอ้ สุดยอด เดี๋ยววันนี้จะไปหาเหยื่อปูครับผม ไป เดี๋ยวกลับบ้านก่อน กินข้าวก่อน เดี๋ยวลูกสาวหลับ เดี๋ยวเราไปหาเหยื่อปูกัน สนอม สนอม แจ๋ว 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 เพราะว่าเย็นนี้แกจะพาไปอีกที่หนึ่งไกลมากเลย ไปดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ <coughs> โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ดูว่าคลิปหน้าผมจะได้ไซส์ใหญ่เหมือนพี่หัสบ้างไหมนะครับ ผมจะหาเหยื่อปูไว้ ไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ